บทที่ห้าร้อยห้าสิบเอ็ดความแข็งแกร่งอันเล็กน้อยของจงลี่วู่ ฮัวอีเฮาพูดอย่างใจเย็นคุณพูดไร้สาระมากมายคุณไม่กลัวว่าฉันจะฟื้นกำลังทั้งหมดของฉันในช่วงเวลานี้เหรอ จงลี่วู่หัวเราะแล้วถ้าคุณฟื้นขึ้นมาล่ะคุณคิดว่าคุณสามารถแข่งขันกับฉันแบบตัวต่อตัวได้หรือไม่ ยิ่งกว่านั้นพลังของนักบุญและการบริโภคครั้งก่อนของคุณมันจะฟื้นตัวได้ง่ายขนาดนี้ได้ยังไง ฉันแค่กำลังพูดอยู่เพื่อที่ฉันจะได้มั่นใจมากขึ้นในการเอาชนะคุณโลกกำลังเปลี่ยนแปลงและพายุกำลังเพิ่มสูงขึ้น ขณะที่จงลี่วู่ตะโกนเสียงดังฉากแปลกๆก็ปรากฏขึ้นมังกรยักษ์ย้ายที่อยู่ใต้เท้าของเขาเปลี่ยนเป็นสีฟ้า ในเวลาเดียวกันเมฆสีดำบนท้องฟ้าก็เปลี่ยนเป็นสีฟ้าเช่นกัน บนท้องฟ้ามีลมแรงและครู่หนึ่งสีของท้องฟ้าและโลกเปลี่ยนไปจริงๆลมนี่คือพลังแห่งลมในเวลานี้จงลี่วู่ดูไม่เหมือนปรมาจารย์วิญญาณชั่วร้ายอีกต่อไป ด้วยลมแรงที่พัดมาพายุทอร์นาโดขนาดเล็กก่อตัวขึ้นตามธรรมชาติบนท้องฟ้าและพัดไปทางฮัวอีเฮา ลมแรงที่น่าสะพรึงกลัวไม่เพียงแต่ลดธาตุน้ำในอากาศลงอย่างรวดเร็ว แต่ยังทำให้แหล่งน้ำแข็งแปดเหลี่ยมของฮัวอีเฮาแหลกเป็นชิ้น ฮ่าฮ่า ลมแรงขนาดไหน พรสวรรค์ของราชามังกรเงินในการควบคุมธาตุคือใช่หรือไม่ วิธีการต่อสู้ที่แปลกประหลาดเช่นนี้อยู่นอกเหนือขอบเขตของปรมาจารย์วิญญาณธรรมดาโดยสิ้นเชิง ไม่มีใครสามารถบอกได้ว่าทักษะวิญญาณที่จงลี่วู่ใช้คืออะไรต่อสู้ด้วยความช่วยเหลือของวิญญาณสัตว์ วิญญาณสัตว์ของเขาและวิญญาณของฮัวอีเฮาเป็นสองสิ่งที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง ในเวลานี้คนเดียวที่เข้าใจบางสิ่งบางอย่างอย่างแท้จริงคือฮัวอีเฮา แม้ว่าเขาจะยังไม่สามารถบอกได้ว่าจิตวิญญาณการต่อสู้ของจงลี่วู่คืออะไร แต่เขามั่นใจว่าจงลี่วู่ต้องจับวิญญาณสัตว์ร้ายราชมังกรกระดูกด้วยจิตวิญญาณการต่อสู้ของเขาเอง และโดยปกติแล้วเขาควรกำหนดเป้าหมายไปที่สัตว์วิญญาณมีวิญญาณอสูรร้องโหยหวนมากมาย แต่มีวิญญาณอสูรเพียงตัวเดียวเท่านั้นซึ่งหมายความว่าสัตว์วิญญาณเหล่านั้นที่ถูกฆ่า โดยจงลี่วู่อาจกลายเป็นอาหารเสริมสำหรับราชามังกรกระดูกที่อยู่ตรงหน้าเขา ฮัวอีเฮาอยู่ในสายลมแรงเขายกแขนขึ้นแล้วรีบยกขึ้นไปบนท้องฟ้า แต่เขาต้องประหลาดใจที่พบว่าร่างกายของเขาค่อนข้างควบคุมไม่ได้การเร่งรีบอย่างกระทันหันนี้ไม่ประสบผลสำเร็จ เที่ยวบินใดๆ ก็ตามต้องอาศัยพลังแห่งการไหลเวียนของอากาศไม่ว่าจะอาศัยการไหลเวียนของอากาศ ในอากาศหรือการปล่อยกระแสลมโดยตัวมันเอง แต่เมื่อเขาปล่อยพลังวิญญาณอีกครั้งในครั้งนี้ อากาศรอบๆตัวของเขาก็ถูกอพยพออกไปทันทีมากเสียจนพลังวิญญาณทั้งหมดที่เขาปล่อยออกมา ตกลงไปในความว่างเปล่าและร่างกายของเขาก็ขยับเพียงเล็กน้อยแล้วหยุดลง และในขณะนี้ใบมีดลมสีเขียวขนาดใหญ่ที่มีความยาวหลายเมตรและกว้างมากกว่าหนึ่งเมตร ก็รัดคอเขาจากทุกทิศทุกทางท่ามกลางการระเบิดที่รุนแรงรอยแตกก็เปิดขึ้นในอากาศ ชั่วครู่หนึ่งทำให้ผู้คนรู้สึกว่าอากาศรอบตัวของหัวอีเห้าแตกสลายและเขากำลังจะแยกออกจากกัน พลังดังกล่าวน่ากลัวจริงๆฉันไม่สามารถซ่อนตัวได้ฉันไม่สามารถควบคุมการเคลื่อนที่ของตัวเองได้ฉันจะทำอะไรได้อีกแบกมันหนักเหรอ พลังแห่งลมนี้ทรงพลังมาก ทันใดนั้นดวงตาของหัวอีเห้าก็สว่างขึ้นจากนั้นเขาก็ดึงมือขวามาไว้ข้างหน้าร่างกายของเขาและร่างกายของเขาก็เริ่มเคลื่อนไหว ท่ามกลางแสงวาบเขาก็หายไปจากอากาศเมื่อทุกคนคิดว่าเขาใช้การเคลื่อนย้ายมวลสารของเขา เขาปรากฏตัวอีกครั้งในตำแหน่งเดิมของเขา อย่างไรก็ตาม การปรากฏตัวที่ซ่อนอยู่และเปิดเผยนี้เกิดขึ้นเพื่อหลีกเลี่ยงใบพัดลมสองสามใบแรก หลังจากนั้นทันทีร่างกายของหัวอีเห้ายังคงกระพริบอยู่กับที่แม้ว่าตำแหน่งจะเปลี่ยนไปเล็กน้อยแต่ก็ไม่ใหญ่นัก จงลี่วู่ยกไม้เท้าขึ้นสูงในมือของเขาเมื่อเห็นสถานการณ์เช่นนี้ ใบหน้าของเขาก็อดไม่ได้ที่จะมืดมนมากขึ้น แต่ลึกลงไปในดวงตาของเขาก็ตกตะลึง พลังประเภทใดที่หัวอีเห้าใช้ในเวลานี้ไม่สามารถมองเห็นได้โดยปรมาจารย์วิญญาณธรรมดา เป็นไปได้ไหมว่าเขายังไม่สามารถมองเห็นมันได้นี่มันพลังแห่งอวกาศชัดๆจงลี่วู่รู้ดีว่าคนประเภทไหนสามารถควบคุมพลังแห่งอวกาศได้ ระดับ เก้าสิบเก้า มีเพียงระดับ เก้าสิบเก้า เท่านั้นที่สามารถควบคุมพลังแห่งอวกาศได้ทำไมมันถึงปรากฏแก่เขา จงลี่วู่เคยเห็นพลังแบบนี้ในตัวแม่ของเขาเช่นเดียวกับในมังกรศักดิ์สิทธิ์แห่งความมืดและราชามังกรเซียวเหยา เขายังเห็นมันบนตี้เทียนซึ่งเขาไล่ตามเมื่อไม่นานนี้มันเป็นการพึ่งพาการควบคุมพลังอวกาศอย่างแม่นยำซึ่งตี้เทียนอนุญาตให้พวกเขากลับมาโดยไม่ประสบความสำเร็จแม้ว่าพวกเขาจะได้รับบาดเจ็บ แต่เขาก็ยังคงโจมตีตอบโต้พวกเขาอย่างต่อเนื่องทำให้พวกเขาต้องวิ่งหนีด้วยความอับอาย หากคุณวิ่งช้าลงผลลัพธ์สุดท้ายอาจเป็นเพียงความตายเท่านั้น อย่างไรก็ตามพลังดังกล่าวไม่ควรปรากฏในหัวอีเห้าเขาอายุเท่าไหร่ เขาเป็นคนฝึกฝนแบบไหนทำไมคุณถึงเชี่ยวชาญความลับของพลังอวกาศ หัวอีเห้าควบคุมพลังแห่งอวกาศหรือไม่คำตอบคือไม่จริงในการทำความเข้าใจถึงพลังของอวกาศเขาเพิ่งจะเริ่มมองเห็นมันเท่านั้น ความสงสัยของจงลี่วู่นั้นถูกต้องมีเพียงระดับ เก้าสิบเก้า เท่านั้นที่สามารถควบคุมพลังแห่งอวกาศได้ แต่เพื่อให้แม่นยำยิ่งขึ้นควรถูกควบคุมโดยแกนวิญญาณคู่ เมื่อร่างกายมนุษย์มีแกนวิญญาณที่สองโดยผ่านความสัมพันธ์ระหว่างแกนวิญญาณทั้งสอง มันจะสามารถสัมผัสได้ถึงพลังงานทั้งหมดที่มีอยู่ในโลกนี้ได้อย่างแม่นยำมากขึ้นในหมู่พวกเขามีพลังอวกาศ ในหมู่พวกเขามันง่ายกว่ามากสำหรับผู้ที่แข็งแกร่งในการปลูกฝังแกนวิญญาณคู่เสริมของหยินและหยางที่จะรู้สึกถึงมัน เพราะในเวลานี้พลังในร่างกายของพวกเขาถูกสร้างขึ้นผ่านการชน และการหลอมรวมของหยินและหยางสิ่งนี้เกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนแปลงเชิงพื้นที่บางอย่าง ดังนั้นแม้ว่าหัวอีเฮาจะยังไม่มีประสบการณ์มากนักในการควบคุมพลังอวกาศ แต่ความสามารถในการเข้าใจของเขายังสูงกว่าความสามารถในระดับ เก้าสิบเก้า อื่นๆอีกมากมาย แสงจางๆวุบวาบและสีหน้าของหัวอีเฮาก็ดูแปลกไปทุกครั้งที่เขาเดินทางผ่านอวกาศ ความเข้าใจของเขาเกี่ยวกับพลังแห่งอวกาศจะลึกซึ้งยิ่งขึ้น พลังอวกาศคืออะไรในความเป็นจริงมันเป็นโหนดเวลาที่แตกต่างกันหากคุณต้องการควบคุมความลึกลับของอวกาศ คุณไม่สามารถทำได้หากไม่มีการเปลี่ยนแปลงของเวลาความลึกลับที่มีอยู่ในสิ่งนี้สามารถอธิบายได้ว่าลึกซึ้งและลึกซึ้ง ใบพัดลมเหล่านั้นเทียบเท่ากับการบังคับให้เขาเข้าใจพลังแห่งอวกาศเนื่องจากเขายังไม่ค่อยคุ้นเคย เขาจึงไม่สามารถหลีกเลี่ยงใบมีดลมทั้งหมดได้ อย่างไรก็ตามมันเป็นไปไม่ได้จริงๆที่ดาบลมเพียงใบเดียวจะทำอันตรายเขาในชุดเกราะเทพสงครามน้ำแข็ง ส่วนเหตุใดจึงไม่สามารถแฟลชไปยังสถานที่อื่นด้วยพลังแห่งอวกาศได้ ไม่ใช่เพราะการควบคุมพลังแห่งอากาศไม่เชี่ยวชาญเพียงพอหากเป็นตี้เทียนจะสำคัญอะไรหากไม่มีอากาศให้ยืม คุณสามารถเข้าถึงจงลี่วู่ได้โดยตรงด้วยการเดินทางผ่านอวกาศ แต่ถึงอย่างนั้นจงลี่วู่ก็ยังตกใจ ทันใดนั้นใบพัดลมก็หยุดชั่วคราวและพายุทอร์นาโดก็ปรากฏขึ้นอีกครั้ง คราวนี้มันไม่ใช่พายุทอร์นาโดลูกเดียวอีกต่อไปแต่เป็นพายุทอร์นาโดขนาดเล็กที่รวมตัวกันซ้อนทับเข้าหาศูนย์กลาง พายุทอร์นาโดเริ่มทับซ้อนกันและกลายเป็นพายุทอร์นาโดลูกใหญ่ขึ้น อากาศถูกฉีกออกเป็นชิ้นๆและแม้แต่พลังของพายุทอร์นาโดก็สามารถเปิดช่องว่างได้ คุณใช้พลังแห่งอวกาศไม่ได้เหรอจากนั้นฉันจะเปิดพื้นที่และทำให้ทุกอย่างยุ่งเหยิงเพื่อดูว่าคุณจะควบคุมมันได้อย่างไร หากเทพสัตว์ร้ายอยู่ที่นี่เขาจะมีวิธีควบคุมมันโดยธรรมชาติแต่หัวอีเฮาซึ่งเพิ่งเรียนรู้ที่จะฝึกฝนกลับไม่ค่อยเก่งนัก ร่างกายปลิวไปตามสายลมที่แรงและชุดเกราะเทพสงครามน้ำแข็งก็ปล่อยรัศมีสีน้ำเงินเข้มที่แข็งแกร่ง แยกลมที่แรงโดยรอบออกจากกันแต่แม้แต่ปรมาจารย์วิญญาณที่มีระดับพลังยุทธต่ำมาก ก็สามารถเห็นได้ว่าการทำเช่นนี้จะต้องใช้พลังวิญญาณของหัวอีเฮาจำนวนมหาศาลอย่างแน่นอน แต่ดูเหมือนหัวอีเฮาจะไม่สนใจเขาเคลื่อนไหวช้ามากและค่อยๆพับแขนไว้ข้างหน้าเขาพลังประหลาดปรากฏขึ้นในอ้อมกอดนี้ มันเป็นกระแสลมเล็กๆและด้านหลังหัวอีเฮาแสงและเงาของจักรพรรดิหยกน้ำแข็งแมงป่องก็ปรากฏขึ้น มวลอากาศนี้ค่อยๆมีรูปร่างเหมือนอัญมณีที่หัวอีเฮาปกป้องอยู่แต่วิธีที่มันหมุนกลับตรงกันข้ามกับพายุทอร์นาโดทุกประการ เขาวางแผนที่จะใช้กระแสลมเล็กๆนี้เพื่อต่อสู้กับพายุทอร์นาโดของฉันหรือไม่ นั่นจะทำให้พายุทอร์นาโดกลืนมันลงไปทันที ใบหน้าของจงลี่วูเต็มไปด้วยความดูถูกแต่เขาไม่ดำเนินการใดๆเขาต้องการจัดการกับหัวอีเห้า แต่เขาไม่ต้องการฆ่าเขามีเพียงการจับหัวอีเห้าและเปลี่ยนเขาให้เป็นบุตรศักดิ์สิทธิ์ของเขาเท่านั้นที่เขาจะได้รับประโยชน์สูงสุด ดังนั้นสิ่งที่เขานำมาใช้ตั้งแต่แรกคือกลวิธีในการขัดสีใครจะรู้ว่าในกลวิธีของการขัดสีนี้การบริโภคของเขาเองจะมากเกินไป สี่คนถูกส่งไปสองคนเสียชีวิตในสนามรบคนหนึ่งถูกเรียกค่าไถ่และอีกหนึ่งคนก็หายตัวไป ความแข็งแกร่งของหัวอีเห้านั้นเกินกว่าจะตัดสินได้อย่างน้อยก็เทียบเท่ากับระดับ เก้าสิบห้า และเขาคือระดับ เก้าสิบห้า ที่มีจิตวิญญาณแห่งการต่อสู้ขั้นสุดซัดดุยมีบางอย่างแปลกๆเกี่ยวกับวิญญาณนำทางบนร่างกายของเขาอย่างแน่นอน มิฉะนั้นจะเป็นไปไม่ได้ที่เขาจะมีพลังพิเศษตั้งแต่อายุยังน้อย แต่แล้วไงล่ะแม้แต่การฝึกฝนขั้นระดับ เก้าสิบห้า ก็ยังคงถูกบริโภค ดังนั้นตราบใดที่เขายังคงบริโภคต่อไป เขาก็จะต้องพ่ายแพ้อย่างแน่นอน ดังนั้นสิ่งที่จงลี่วู่ต้องการเห็นมากที่สุดคือการใช้พลังวิญญาณของหัวอีห้าว เมื่อเขาบริโภคตัวเองถึงระดับหนึ่งเขาก็จะไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องยอมรับความพ่ายแพ้ พายุทอร์นาโดนี้มีพลังที่น่ากลัวอย่างยิ่งแต่จงลี่วู่เองก็มีวิธีที่จะลดการใช้พลังงานลงอย่างมาก นี่คือหน้าที่ของวิญญาณอสูรราชมกันกูลซึ่งควบคุมธาตุลมได้อย่างสมบูรณ์แบบและใช้พลังงานน้อยที่สุด การไหลเวียนของอากาศในแขนของหัวอีเห้าเริ่มใหญ่ขึ้นเรื่อยๆแต่ความยิ่งใหญ่นั้นสัมพันธ์กันเท่านั้น สายลมเล็กๆเริ่มพลีบานออกไปด้านนอกแต่ทันทีที่เจอพายุทอร์นาโดก็จะถูกทำลายทันที อย่างไรก็ตามสิ่งที่จงลี่วู่มองไม่เห็นก็คือภายใต้หน้ากากเกราะเทพสงครามน้ำแข็ง ใบหน้าของหัวอีเห้ามีรอยยิ้มรอยยิ้มที่น่าพอใจมาก หัวอีเห้ากำลังยิ้มสถานการณ์ตรงหน้าเขาคล้ายกับตอนที่เขาเริ่มฝึกฝนแกนวิญญาณคู่หยินและหยางเสริม อย่างไรก็ตามเมื่อเขาซ่อมโซ่มันยิ่งอันตรายมากขึ้นไปอีก แม้ว่าพายุทอร์นาโดนี้จะรุนแรงแต่ก็เทียบไม่ได้กับตอนที่เขาไปเขย่าแกนวิญญาณแรกของเขา และด้วยการฝึกฝนพายุทอร์นาโดนี้ เขาใช้ทักษะเฉพาะตัวของนิกายถังในการควบคุมนกกระเรียน และจับมังกรเพื่อสร้างพายุน้ำแข็งที่ปรับปรุงอย่างต่อเนื่องในระหว่างการฝึกฝน และเขายังคงเข้าใจความลับของลมในพายุทอร์นาโดต่อไป นี่ไม่ใช่สิ่งที่อยู่ในประเภทของทักษะวิญญาณอีกต่อไปแต่เป็นความเข้าใจของตัวเองซึ่งอยู่ในประเภทของทักษะวิญญาณที่สร้างขึ้นเอง แม้ว่าตีเทียนไม่เคยบอกหัวอีเห้าแต่ผ่านการต่อสู้ไม่กี่ครั้งในตอนนี้ หัวอีเห้าได้ค่อยๆค้นพบว่าประโยชน์สูงสุดที่แกนวิญญาณหยินและหยางเสริมนำมาให้เขาคืออะไร นั่นคือความเข้าใจ ความเข้าใจนี้มาจากความเข้าใจในหลักการของสวรรค์และโลกมากกว่าความเข้าใจโดยกำเนิด สวรรค์และโลกแบ่งออกเป็นหยินและหยางและแกนวิญญาณคู่ของหยินและหยางถูกสร้างขึ้น ทำให้หัวอีเฮามองเห็นหลายสิ่งหลายอย่างที่เขาไม่เคยเห็นมาก่อน ตัวอย่างเช่นพลังแห่งอวกาศพลังขององค์ประกอบและรายละเอียดปลีกย่อยอื่นๆอีกมากมาย ดังนั้นเมื่อเขาต่อสู้เขาจึงสัมผัสได้ถึงสิ่งต่างๆมากมายที่คนอื่นไม่สามารถรู้สึกได้จึงทำให้การรับรู้ของตนเองดีขึ้นอย่างต่อเนื่อง สิ่งที่เขารู้สึกในเวลานี้คือพลังแห่งลม ความลึกลับของธาตุอากาศ ธาตุลมเหล่านี้ถูกควบคุมโดยบังคับแต่เห็นได้ชัดว่าทั้งจงลี่วู่และวิญญาณสัตว์ร้ายของเขา ควบคุมพวกมันด้วยพลังวิญญาณเท่านั้นราชามังกรกระดูกเป็นวิญญาณสัตว์ร้ายและไม่ได้ควบคุมความลึกลับของลมจริงๆเขาเป็นมังกรเขามีความสามารถในการเคลื่อนลมได้แต่ไม่มีแก่นแท้ของลม มิฉะนั้นเขาจะไม่ใช่ราชามังกรกระดูกแต่เป็นราชามังกรเงิน แต่ตัวหัวอีเฮาเองก็รู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงของธาตุลมผ่านธาตุน้ำแข็งสัมผัสถึงความเบาบางของสายลม โอกาสดีๆแบบนี้ไม่ได้เกิดขึ้นตลอดเวลาภายใต้สถานการณ์ปกติเขาจะพบธาตุลมมากมายได้จากที่ไหน สำหรับพลังโจมตีของพายุทอร์นาโดหัวอีเฮาอยากจะหัวเราะนิดหน่อย ท้ายที่สุดแล้วจงลี่วู่คนนี้ยังคงเป็นปรมาจารย์ญาณไม่ใช่ผู้ให้คำปรึกษาด้านวิญญาณ หากวิศวกรวิญญาณระดับเก้าโจมตีเขาพวกเขาจะไม่มีวันใช้วิธีการกระจัดกระจายเช่นนี้ จงลี่วู่เล่าและภายในครึ่งนาทีเขาก็รู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติ เพราะเขาค้นพบว่าสีของพายุทอร์นาโดของเขาเปลี่ยนไป พายุทอร์นาโดสีน้ำเงินเดิมค่อยๆผสมกับสีน้ำเงินเล็กน้อย สีฟ้านี้ไม่ใช่ธาตุลมของเขา จิตวิญญาณการต่อสู้ของหัวอีห้าวคืออะไรจิตวิญญาณหลักคือดวงตาแห่งวิญญาณ การตรวจจับทางจิตปกคลุมผู้ชมทั้งหมดตลอดเวลา และเมื่อเขาค้นพบว่าออร่าของจงลี่วู่มีการเปลี่ยนแปลงเขาก็ตอบสนองทันที กระแสลมที่ควบแน่นในมือของเขาดันออกมาปะทะกับพายุทอร์นาโดทันทีทันใดนั้นก็มีฉากแปลกๆปรากฏขึ้น ด้านหลังหัวอีเห้าดวงอาทิตย์สีทองและพระจันทร์สีน้ำเงินส่องแสง เมื่อพายุทอร์นาโดน้ำแข็งที่เขาปล่อยออกมาปะทะกับลมทอร์นาโดด้านนอกพวกมันก็รวมเข้าด้วยกัน พายุทอร์นาโดขนาดใหญ่หยุดชั่วคราวในอากาศก่อนที่จะสลายตัวและกลายเป็นพายุทอร์นาโดขนาดเล็กที่บินไปทุกทิศทาง และองค์ประกอบลมกลุ่มใหญ่แต่เดิมก็หลุดออกจากการควบคุมของจงลี่วู่และกระจัดกระจายไปยังบริเวณโดยรอบ จงลี่วู่รู้สึกเศร้ามากจนอยากจะอาเจียนออกมาเป็นเลือดการเคลื่อนไหวของหัวอีห้าว ดูเหมือนจะดึงพลังธาตุจำนวนมากออกจากร่างกายของเขาในทันที ยิ่งไปกว่านั้นหัวอีห้าวเองก็ดูเหมือนจะไม่ได้รับอันตรายแต่อย่างใด จงลี่วู่ตระหนักถึงปัญหาของเขา แม้ว่าเขาจะไม่รู้จักแกนวิญญาณคู่ของหัวอีเห้าแต่เขาก็รู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติ ราชามังกรกระดูกที่อยู่ตรงเท้าของเขาส่งเสียงคำรามต่ำหลังจากนั้นทันที หัวโตก็ยกขึ้นและพ่นลูกบอลแสงสีฟ้าไปทางหัวอีเห้า ลูกบอลแสงสีฟ้านี้มีขนาดไม่ใหญ่นักเพียงมีขนาดเท่าศีรษะมนุษย์เท่านั้น เมื่อพ่นออกมามันค่อนข้างไม่สมส่วนกับขนาดของราชามังกรกระดูกทำให้ผู้คนรู้สึกไม่เข้ากัน จงลี่วู่ชี้ไม้เท้าไปที่ลูกบอลแสงสีฟ้าและแสงจากวงแหวนวิญญาณบนร่างกายของเขาก็คล้องจองกัน รัศมีแห่งแสงตกลงบนลูกบอลแสงสีฟ้าและสีของลูกบอลเองก็มืดลงมาก การตรวจจับทางจิตของหัวอีเห้าตกลงบนลูกบอลแสงนี้และเขาก็สะดุ้งทันที แม้ว่าเขาจะไม่รู้ชื่อของท่านี้แต่เขาก็รู้สึกสั่นสะท้านจากก้นบึ้งของหัวใจ ความรู้สึกนี้คล้ายกับความรู้สึกเมื่อเขาใช้การตรวจจับทางจิตเพื่อตรวจจับกระสุนปืนใหญ่ที่สลายตัวเป็นครั้งแรก จะต้องบรรจุธาตุลมอันน่าสะพรึงกลัวไว้ในลูกบอลแสงเล็กๆนั้นถึงจะเป็นเช่นนี้ พลังนั้นน่าจะมีพลังมากกว่าปืนใหญ่สลายตัวหลายเท่า แสงดาบสีน้ำเงินตกลงมาจากท้องฟ้าและตกลงบนลูกบอลแสงอย่างแม่นยำ น้ำแข็งขั้นสุดยอดที่อยู่ยงคงกระพันถูกทำลายล้างทันทีเมื่อสัมผัสกับลูกบอลแสงสีฟ้า ฉีกมันออกหรือแม้แต่ธาตุน้ำแข็งก็ถูกฉีกเป็นชิ้นๆหรือจงลี่วู่สามารถควบคุมธาตุลมที่ควบแน่นและรุนแรงเช่นนี้ได้หรือไม่ เขาเป็นผู้ชายที่ใช้ประโยชน์จากพลังของราชามังกรเงินจริงๆลูกบอลแสงอยู่ตรงหน้าหัวอีเห้าทันทีและพลังของอวกาศไม่สามารถนำมาใช้ได้ ด้านหน้าองค์ประกอบลมที่รุนแรงพื้นที่โดยรอบถูกรบกวนโดยสิ้นเชิง ดังนั้นหัวอีเห้าจึงไม่สามารถใช้การเคลื่อนย้ายมวลสารได้ ฉันกลัวว่าเกราะเทพสงครามน้ำแข็งไม่สามารถหยุดสิ่งนี้ได้ เอาล่ะ หัวอีเห้าชักหมัดขวาของเขาออกแล้วต่อยออกไป การเยาะเย้ยปรากฏขึ้นที่มุมปากของจงลี่วู่ ลูกบอลแสงสีฟ้านี้เรียกว่าลมสุดขั้วเป็นการโจมตีที่ทรงพลังที่สุดในบรรดาพลังลมที่เขาสามารถใช้และควบคุมได้ ธาตุลมมีความเข้มข้นมากเขาได้เห็นพลังของการโจมตีนี้ด้วยตาของเขาเองทำให้ภูเขาราบเรียบ ด้วยพลังหมัดเท่านั้นเหรอไม่ได้ใช้ทักษะวิญญาณเหรอ อย่างไรก็ตามความภาคภูมิใจของเขาคงอยู่เพียงชั่วขณะหนึ่งต่อมาลูกบอลแสงสีฟ้าก็หายไป มันเป็นไปไม่ได้ จงลี่วู่แทบจะตะโกนพร้อมกับกระโดด แม้ว่าหัวอีเห้าจะเอามันลงไปอย่างสงบหลังจากเกิดการระเบิดครั้งใหญ่แต่เขาก็ไม่แปลกใจเลย อย่างไรก็ตามจริงๆแล้วลูกบอลแสงสีฟ้าก็หายไปเช่นนั้นซึ่งเขาไม่สามารถยอมรับได้ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ธาตุลมที่รุนแรงเช่นนี้พูดได้ไงว่าจะถูกลบล้าง แน่นอนว่าหัวอีเห้าจะไม่บอกคำตอบให้เขาเมื่อเขาชกออกไป เขาอาศัยพลังแห่งอวกาศจริงๆ พื้นที่โดยรอบนั้นวุ่นวายมากแต่เขากลับร่ายมนต์อย่างเงียบๆประตูมิติเล็กๆเปิดออกด้วยกำปั้น สำหรับความเสียหายที่อาจเกิดขึ้นในระนาบหัวอีเห้ายังไม่มีเวลาคำนวณ อย่างไรก็ตามมันจะไม่จบลงในตำแหน่งเดียวกับมาเสี่ยวเทา อย่างไรก็ตามหัวอีเห้ารู้สึกไม่สบายใจในครั้งนี้เพื่อจะนำเข้ามันอย่างจริงจัง เขาต้องควบคุมเสถียรภาพของพื้นที่หากเขาไม่เข้าใจพลังแห่งอวกาศเขาอาจจะไม่สามารถประสบความสำเร็จได้ในตอนนี้ ลมที่รุนแรงหายไปและพื้นที่ก็กลับสู่สภาวะปกติตามธรรมชาติร่างของหัวอีเห้าหายไปในครู่ถัดไป ทันใดนั้นท้องฟ้าที่มืดมนก็เย็นลงและเกล็ดหิมะก็ปลิวไสว หิมะเต้นรำในดินแดนน้ำแข็งสุดขีด ด้วยใบหน้าที่เศร้าหมองอารมณ์ของจงลี่วู่ก็สงบลงอย่างรวดเร็ว ทันใดนั้นอากาศก็กลายเป็นความคลั่งไคล้ลมสีฟ้าดั้งเดิมหายไปและถูกแทนที่ด้วยไฟสีแดงที่ลุกโชน ท้องฟ้าเปลี่ยนเป็นสีแดงทันทีและอุณหภูมิที่เพิ่งลดลงก็เพิ่มขึ้นอีกครั้ง ก้อนหินขนาดใหญ่โหมกระหน่ำบนท้องฟ้าโจมตีพวกมันอย่างไม่เลือกหน้า นี่เป็นพลังของราชามังกรเงินในการควบคุมองค์ประกอบหรือไม่หลังลมก็มา ไฟ มีการชนกันระหว่างเขตแดนน้ำแข็งและฝนดาวตกไฟบนท้องฟ้าสีแดงและสีน้ำเงินเบ่งบานด้วยความเจิดจ้าอันงดงาม ฝนดาวตกจงลี่วู่ที่ปล่อยออกมาผ่านทางราชามังกรกระดูกสัตว์อสูรนั้นไม่ใช่ไฟขั้นสูงสุด แต่มีจำนวนที่เหนือกว่าด้วยการสนับสนุนของพลังวิญญาณอันทรงพลังของเขา ฝนดาวตกก็เกือบจะแพร่หลายและยังมีพลังระเบิดที่น่าสะพรึงกลัวอีกด้วย เขตแดนน้ำแข็งสุดระบำหิมะของหัวอีเห้าถูกกดขี่มากจนไม่สามารถเป็นรูปเป็นร่างได้เต็มที่ รอบๆตัวของจงลี่วุ่งกลมแสงสิงเพลิงยังคงเปล่งออกมาด้านนอกหัวอีเห้าไม่สามารถเข้าใกล้ได้เลย พลังแห่งไฟนั้นน่ากลัวและระเบิดได้มากกว่าลมครั้งก่อน โครงกระดูกของราชามังกรกระดูกเปลี่ยนเป็นสีแดงเพลิงโดยสิ้นเชิง และปีกอันใหญ่โตของมันก็กระพือปีกเหมือนมังกรไฟตัวใหญ่ การใช้ไฟเพื่อเอาชนะน้ำแข็งถือเป็นตัวเลือกที่ดีอย่างไม่ต้องสงสัย โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อหัวอีเห้าใช้พลังไปมากมายแล้ว จงลี่วู่ทำตามกลยุทธ์ของเขาเองอย่างสมบูรณ์และเป้าหมายของเขาคือการฆ่าหัวอีเห้าอย่าให้โอกาสเขาเลย หากทุกคนทำงานหนักหัวอีเห้าอาจมีโอกาสแตกสลายกระทันหันแต่สิ่งที่คุณกำลังต่อสู้เพื่อคือพลังแห่งจิตวิญญาณ ซึ่งขึ้นอยู่กับความแข็งแกร่งและหลักฐานของคุณการโจมตีตามอำเภอใจประเภทนี้ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ ไม่ว่าการตรวจจับทางจิตของหัวอีเห้าจะทรงพลังแค่ไหนก็ตามที่ระดับการฝึกฝนของจงลี่วู่ การหลีกเลี่ยงช่องว่างการโจมตีใดๆไม่ใช่เรื่องยากเลย ดังนั้นหัวอีเห้าจึงปรากฏตัวขึ้นบนท้องฟ้าในไม่ช้าเขตแดนน้ำแข็งรอบๆตัวยังคงทำงานอยู่ ทุกลูกที่ถูกโจมตีจะถูกย่อยสลายและแตกออกด้วยเกล็ดหิมะที่ละลายโดยเขตแดนน้ำแข็ง ดูเหมือนว่าหัวอีเฮาจะถูกกดขี่หนักในเล็กน้อยและเกราะน้ำแข็งบนร่างกายของเขาก็ไม่เกรียมเล็กน้อย จงลี่วู่ยืนอยู่บนหัวของราชามังกรกระดูกเสมอใบหน้าของเขาเคร่งขรึม และสีหน้าของเขาไม่มีการเปลี่ยนแปลงมากนัก แต่ทุกคนสามารถเห็นได้จากสถานการณ์ในสนามรบว่าเขาได้เปรียบอยู่แล้ว วิธีการต่อสู้แบบนี้ไร้ยางอายมากการต่อสู้บนล้อและการขัดสี อย่างไรก็ตามปรมาจารย์วิญญาณชั่วร้ายจะสนใจคำว่าไร้ยางอายหรือไม่ ถอนหายใจของหัวอีเห้ากระจายไปทั่วผู้ชมและดูเหมือนเขาไม่มีทางเลือก แม้ว่าจงลี่วู่จะไร้ยางอายแต่นี่ก็เป็นการสมรู้ร่วมคิดอย่างไม่ต้องสงสัย มันเป็นการต่อสู้แบบเผชิญหน้านอกจากนี้ฝนดาวตกของเขายังสามารถควบคุมทิศทางได้อีกด้วย เขามุ่งเป้าไปที่หัวอีเห้าโดยเฉพาะเพื่อบังคับให้เขาต่อต้าน หากเป็นเช่นนี้ต่อไปก็สามารถจินตนาการถึงผลลัพธ์ได้ นี่คือพลังแห่งไฟหรือคลั่งไคล้เจ๋งขณะที่ถอนหายใจหัวอีเห้ารู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงของธาตุไฟในโลกภายนอกด้วยรอยยิ้ม ตามตำนานราชามังกรเงินสามารถควบคุมพลังของธาตุทั้งหมดได้รวมถึงน้ำไฟดินลมแสงสว่างความมืดและอวกาศ และองค์ประกอบการกลายพันธุ์ต่างๆเช่นฟ้าร้องน้ำแข็ง และอื่นๆ จงหลี่วูราชามังกรกระดูกได้รับความช่วยเหลือเพียงบางส่วนจากราชามังกรเงิน เป็นไปไม่ได้ที่จะควบคุมองค์ประกอบทั้งหมดเหล่านี้ ฉันแค่หวังว่ามันจะสามารถควบคุมได้มากขึ้น ฮัวอีเฮาเกือบจะหัวเราะออกมาดังๆเมื่อเขารู้สึกว่าจงลี่วู่กำลังวางแผนที่จะใช้ไฟเพื่อเอาชนะน้ำแข็ง สิ่งที่เขาครอบครองคือสุดยอดน้ำแข็งนอกจากนี้ร่างของเกราะเทพสงครามน้ำแข็งยังทำมาจากคริสตัลเทพน้ำแข็ง ใครจะรู้ว่าต้องใช้เวลากี่พันปีกว่าที่จะเกิดมาเขาเกิดมาพร้อมกับความยับยั้งชั่งใจอย่างมาก ต่อคุณลักษณะของไฟทั้งหมดลมเมื่อกี้นี้ไม่ค่อยดีนัก และตอนนี้ก็ยังดีน้อยลงไปอีกฉันไม่รู้ว่าจงลี่วู่คิดยังไงกับการโจมตีด้วยวิธีนี้ อย่างไรก็ตามการได้สัมผัสเสน่ห์แห่งธาตุไฟยังเป็นสิ่งที่ดีอีกด้วย น่าเสียดายที่ในฐานะผู้ครอบครองคุณลักษณะน้ำแข็งความเข้าใจของหัวอีเห้าเกี่ยวกับธาตุไฟนั้น ไม่เป็นที่น่าพอใจไม่ว่าความเข้าใจของเขาจะแข็งแกร่งแค่ไหนก็ตาม นี่เป็นคำถามเกี่ยวกับคุณลักษณะและไม่เกี่ยวข้องกับความเข้าใจ การโจมตีแบบบนอย่างต่อเนื่องไม่ได้ผลจงลี่วู่โบกไม้เท้าของเขาอีกครั้ง และหัวขนาดใหญ่ของราชามังกรกระดูกที่อยู่ด้านล่างก็ถูกยกขึ้นและลูกไฟสีน้ำเงินก็ยิงตรงไปยังหัวอีเห้า เช่นเดียวกับลมอันก่อน พลังของลูกไฟสีน้ำเงินนี้น่ากลัวอย่างยิ่งอย่างไม่ต้องสงสัย ชะตากรรมของมันก็เหมือนกับของลมหัวอีเห้าทำได้เพียงพูดขอโทษกับกึ่งระนาบ จู่ๆท้องฟ้าก็เงียบลงอย่างน่าขนลุก การต่อสู้ระหว่างทั้งสองฝ่ายดูเหมือนจะอยู่ในสภาพที่สมดุลและถูกทดสอบ ดูเผินๆดูเหมือนว่าหัวอีเห้าจะเสียเปรียบแต่ในความเป็นจริงจงลี่วู่น่าจะใช้พลังวิญญาณมากกว่าที่เขาทำอย่างน้อยนั่นคือสิ่งที่หัวอีเห้าเห็นแม้ว่าเขาจะบริโภคในช่วงเวลานี้เช่นกัน แต่ด้วยเกราะเทพสงครามน้ำแข็งสุดขีดการบริโภคของเขาก็ยังน้อยกว่ามาก ฮัวอีเฮาเสียงเย็นชาของจงลี่วู่ดังก้องอยู่ในอากาศ ฮัวอีเฮามองไปที่จงลี่วู่อย่างสงบคุณจะพูดอะไร จงลี่วู่ยิ้มทันทีราวกับว่าเขายิ้มอย่างมีความสุขมากคุณคิดว่าคุณฉลาดมากหรือเปล่า ด้วยเครื่องมือวิญญาณระดับเก้าคุณสามารถรับมือกับการโจมตีของฉันโดยใช้เพียงเล็กน้อย หือฮัวอีเฮามองจงลี่วู่ด้วยความประหลาดใจคุณต้องการจะพูดอะไร จงลี่วู่ยิ้มและพูดว่าสิ่งที่ฉันอยากจะบอกคุณก็คือคุณคิดผิด ทุกสิ่งที่ฉันทำตอนนี้คือสะสมความแข็งแกร่งจริงๆสะสมฮัวอีเฮาสับสนเล็กน้อย จงลี่วู่กล่าวว่า ไม่เป็นไรที่จะบอกคุณอย่างไรก็ตามเราจะเป็นครอบครัวเดียวกันในเร็วๆนี้ มีเพียงฮัวอีเฮาเท่านั้นที่ได้ยินเสียงของเขา